สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ ความมันความสนุกสนานนะครับ กับทีมงานโก๋ลืมแก่ในย่านบางน้ำเปรี้ยวนะครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกสถาบันครับ สวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีๆทุกคนนะฮะ และ1 ชั่วโมงเต็มๆตรงนี้นะครับสรรสร้างความมันโดยผมดีเจเชลไข่เค็มครับ นุกนานนุกนานเว้ย
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ไม่ได้คำตอบบอกความใจกับฉันอยากจะรู้ว่าใจจะคิดเช่นไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นยังกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะ
คนโสดหน้าตาดียาวไปยาวไป
ของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอพูดอย่างนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นยังกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ฉันต้อง
สู้
ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอพูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรั ของเรายังคงเหมือนเดิมใช่
แล้วก็ทักทายซาบานหนุ่มหล่อสาวสวยไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ทักทายทีมงานโก๋ลืมแก่กันบ้างนะครับ ทักทายสวัสดีซาบาวคุณพี่หมอเดอะสตาร์ด้วยนะครับ ได้ข่าวว่ารถสวยนะฮะคนขับหล่อด้วยครับคนนี้ฮะเขาบอกมาเขาบอกมา <laughs> เครื่องเสียงก็ดีคนขับก็หล่อรถก็สวยฮะพี่หมอเดอะสตาร์ฮะ
ของเรายังคงเหมือนเดิม
ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 080 570 4452 นะครับ ทักทายสวัสดีครับคุณพี่หนูด้วยนะครับ สอบถามได้ที่ 085 396 6486 นะครับ ทักทายสวัสดีครับคุณพี่เอนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ 085 093 7813 นะครับ